มีการสวดมนต์บทรัตนสูตร ซึ่งมีบางคนบอกว่าสวดไล่เชื้อไวรัส Covid สิบเก้า ซึ่งถ้าหากว่าคิดอย่างนั้น เป็นการคิดผิดอย่างแรง เรื่องของหลักธรรม เรื่องของเนื้อหาพระธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดจนทั้งตัวบทพระคาถาใดๆก็ตาม ถ้าหากว่าเราเข้าใจ เข้าถึง ก็จะสามารถใช้ได้ดีกว่าคนอื่น เรื่องของรัตนสูตรก็เหมือนกัน พระอานนท์ท่านไม่ได้รับจากพระพุทธเจ้าไป เพื่อไปสวดมนต์ไล่โรคร้าย ซึ่งเกิดจากอมนุษย์ ทำให้เกิดโรคระบาดที่เมืองเวสาลี แต่ท่านอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย โดยประกาศ เป็นมิตร ถ้าหากว่าเราสวดเป็นก็ขึ้นยังกินจีวิตตังอิทวาหุรังวา นั่นเป็นการสรรเสริญคุณพระนัตไตร แต่ถ้าเราเริ่มตั้งแต่ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตริเข เราจะเห็นชัดว่าท่านประกาศความเป็นมิตรต่อภูตทั้งหลาย สมาคตานิที่มาประชุมรวมกันณที่นั้นก็ดี ภุมมานิที่อยู่ในพื้นที่นั้นก็ดี อันตริเขอยู่ในบริเวณนั้นก็ดี สัพเพวะภูตาสมนาภวันตุ ขอให้ภูตทั้งหลายจงเป็นผู้มีใจอันดีเถิด พูดง่ายๆก็คืออย่าใจร้าย แล้วเสร็จแล้วท่านก็ประกาศ ว่าให้ฟังสิ่งที่ท่านจะกล่าวถึง ก็คือการสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยตั้งแต่ยังกินชีวิตตังอิทวาหุรังวา ทรัพย์เครื่องปลื้มใจใดทั้งในโลกนี้หรือโลกอื่นก็ตาม ไม่มีอะไรที่มีคุณค่าไปกว่าดวงแก้วคือพระพุทธเจ้าคือพระธรรมคือพระสงฆ์ ไม่ได้สวดมนต์ไล่เลย แต่ได้ความที่พระอานนท์เป็นพระโสดาบัน ความเคารพพระรัตนตรัยของท่านมาจากจิตใจอย่างแท้จริง เมื่อกล่าวถึงก็เต็มไปด้วยความเคารพ เต็มไปด้วยความมั่นใจในคุณพระรัตนตรัย จึงก่อให้เกิดพลังอย่างมหาศาล เหมือนกับแสงสว่างที่สาดส่องออกไป แล้วทำให้ความมืดทั้งหลายอยู่ไม่ได้ บรรดาภูตผีปีศาจทั้งหลาย ก็เลยต้องเตลิดหนี ในพระไตรปิฎกกล่าวว่า ออกทางประตูไม่ทัน ก็เบียดกันดันกันจนกำแพงเมืองเวสาลีพังทลายลง พระอานนท์ก็เดินพรมน้ำพระพุทธมนต์ไปเรื่อย สวดรัตนสูตรสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยไปเรื่อย ฟังไม่ผิดครับ พรมน้ำพระพุทธมนต์ จริงๆก็คือน้ำมนต์นั่นแหละ เพราะนั้นใครพูดถึงเรื่องการเสกน้ำมนต์พ่นน้ำหมากไม่ใช่เรื่องในพระพุทธศาสนา ให้ไปดูในรัตนสูตรว่าพระพุทธเจ้าสอนพระอานนท์ทำน้ำมนต์อย่างไร ในเมื่อพระพุทธเจ้าสอนเองก็จะไม่ใช่เรื่องของพระพุทธศาสนาอย่างไร ถ้าหากว่าใครคิดตั้งใจจะไปสวดมนต์ไล่เชื้อไวรัส Covid สิบเก้า กับผมอาตมาภาพขอบอกว่าท่านทั้งหลายกำลังคิดผิด เรื่องของเชื้อไวรัสไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวครับ ผมเองเคยทดสอบด้วยการนั่งแผ่เมตตา จนกระทั่งกำลังใจทรงตัวแล้ว มีความรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเราอยู่ในน้ำ เชื้อไวรัสเหมือนอย่างกับลูกอ๊อด ว่ายผ่านไปผ่านมาโดยไม่มีอันตรายกับเรา เพราะเราตั้งใจแผ่เมตตา แล้วเขารับรู้ได้หรือรับรู้ไม่ได้ก็ตาม ด้วยกำลังใจของเราที่ทรงเมตตาบารมีอย่างสูง มันทำให้เขาไม่รู้สึกอยาก ที่จะมายึดมาเกาะร่างกายนี้ เพราะรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นพวกเดียวกัน ต้องไปหาที่อื่นคนอื่นในการยึดเกาะต่อไป ดังนั้นการสวดรัตนสูตรก็เหมือนกัน คือเราต้องสวดด้วยจิตที่เมตตา ตั้งใจแผ่เมตตาสู่สรรพสัตว์ทั้งหลายทุกภพทุกภูมิทุกหมู่ทุกเหล่า ใครที่จมอยู่ในกองทุกข์ขอให้ล่วงพ้นจากความทุกข์ ใครที่อยู่ดีมีสุขขอให้อยู่ดีมีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตัวเราไม่เป็นศัตรูกับใคร ยินดีเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั่วทั้งโลก ต้องทำใจให้ได้ขนาดนี้เป็นอย่างน้อย การสวดรัตนสูตรครั้งนี้ถึงจะได้ผล